สวัสดีครับ1นาทีคลิปนี้ผมมีที่ดินมาเสนอขายอีกแล้วครับ เป็นที่ดิน อยู่ตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาครับเนื้อที่2ไร่ครับ2ไร่นี้แยกแปลงละ1ไร่นะครับ เจ้าของร้องขายอยู่ไร่ละ2ล้านบาทนะครับ ที่ดินอยู่หลังโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ถมเรียบร้อยครับปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะครับผมด้านหน้าติดทางสาธารณะครับทางเข้าออกได้2ทางครับ การเดินทางเข้ามายังที่ดินของเราจะใช้ถนนมิตรภาพบายพาสนะครับ ออกจากตัวเจ้าหอมาประมาณ 4.5 กิโลเมตรครับ ที่ดินของเราสวยมากครับสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผมยุทธที่ดินโคราช หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่ 0934146125 ครับ ติดตามชมคลิปเต็มๆจากช่อง YouTube ของผมได้นะครับ